วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้า ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง ห้า ปี ห้า ปี Yamaha ห้าปี
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าจำนวนสามเครื่องเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมีนายเสกสรรกลิ่นภูนายอำเภอหล่มเก่าเป็นประธานในพิธีรับมอบพร้อมด้วยนายแพทย์พนาพงษ์ชำนะภัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าร่วมรับมอบณห้องประชุมสีทองอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินชั้นสองโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าส่วนขยายทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ เครื่องพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งเครื่องออกซิเจนส่วนหนึ่งที่พระราชทานในครั้งนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนกลุ่มธุรกิจ ที ซี พี คุณประภาสชนสรานนท์คุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณคุณละออตั้งคารวะคุณบริษัทแพนต้าอิมเพคจำกัดคุณโอรานอภิรูปากรคุณพิมพิสาองค์บาสิทธิ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตลอดจนพัฒนาโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โรงพยาบาลใน ห้าสิบหก จังหวัดร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆผ่านธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ขีด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด ขีด สาม หรือโทรศัพท์ที่ ศูนย์ ส อง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด หรือ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด หก แปด และ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หก เจ็ด สี่ เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชัยพัฒน์ หนึ่งเก้า หรืออีเมล กิฟต์โดเนท แอท จีเมล ดอท คอม หรือทางไปรษณีย์ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สองศูนย์หนึ่งสอง ที่ห้องประชุมมหาธาตุชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์อาคารหนึ่งนายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ทำหน้าที่เลขานุการการประชุมมีสาระสำคัญในการประชุมดังนี้การขยายผลการขยายระยะเวลาบังคับใช้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่ออีกหนึ่งปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การขับเคลื่อนคุณธรรมเฉพาะกาลที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นอกจากนี้ที่ประชุมรับทราบผลการประเมินชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุมชน สองร้อยแปดสิบสอง ชุมชน องค์กร สามร้อยสี่สิบสอง แห่ง และอำเภอ สิบเอ็ด แห่งและมีมติพิจารณาชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นที่มีผลคะแนนเต็มจากการประเมินตนเองด้วยเอกสารคัดเลือกเหลือเพียงประเภทละหนึ่งแห่งเพื่อส่งให้กรมการศาสนาภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการมอบรางวัลโดยนายกรัฐมนตรีต่อไปสำหรับชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งจะเข้ารับการพิจารณาเชิงประจักษ์เพื่อคัดเลือกจากคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งในการประเมินระดับชุมชนได้แก่วัดพดุงราชอำเภอวังโป่งวัดโคสาอำเภอหล่มสักวัดศรีสองคอนอำเภอหล่มสักบ้านนายมวัดเสาธงทองอำเภอเมืองวัดโคกมนอำเภอน้ำหนาวในระดับองค์กรได้แก่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงวิทยาการอาชีพวิเชียรบุรีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสามโรงเรียนบ้านบัววัฒนาโรงเรียนบ้านโคกรังน้อยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งในระดับอำเภอได้แก่อำเภอวังโป่งอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และอำเภอศรีเทพโดยคณะกรรมการพิจารณาที่ได้รับมอบหมายจากที่ประชุมจะได้มีการนัดประชุมเพื่อพิจารณาผลงานต่อไป ที่ห้างแมคโครสาขาเพชรบูรณ์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ตรวจเยี่ยมการจำหน่ายสินค้ากุ้งตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับห้างแมคโครจำหน่ายกุ้งหลายชนิดในราคาพิเศษทางนี้แมคโครได้ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ในการบูรณาการความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับภารกิจสำคัญของแมคโครคือโครงการแมคโครเคียงข้างเกษตรกรไทยสู้ภัยโควิดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งขาวหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประสบปัญหาช่องทางระบายผลผลิตน้อยลงในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้แมคโครจึงรับซื้อตรงเพื่อแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ได้ระบายผลผลิตรวมแล้วมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตันซึ่งคาดว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะสามารถรับซื้อกุ้งจากเกษตรกรได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ตันสำหรับในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นจากการดำเนินงานที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากประชาชนผู้บริโภคเป็นอย่างดีพร้อมกันนี้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เยี่ยมชมจุดจำหน่ายสินค้าอาหารปรุงสำเร็จที่ห้างแมคโครสาขาเพชรบูรณ์เปิดพื้นที่ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำหน่ายสินค้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายทางนี้จากการช่วงล็อกดาวน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แมคโครได้ทดลองเปิดพื้นที่ฟรีให้ผู้ประกอบการร้านอาหารซึ่งช่วยทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นมีรายได้กลับคืนมาหล่อเลี้ยงกิจการได้ขณะที่ขณะนี้เป็นอีกครั้งที่ธุรกิจร้านอาหารต้องเผชิญวิกฤตซ้ำซ้อนแมคโครจึงให้ความช่วยเหลือเปิดพื้นที่หน้าสาขาให้ขายของฟรีอีกครั้ง
วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะยามาฮ่าห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้า ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง ห้า ปี ห้า ปียามาฮ่า
งั้นโอเคยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงการสร้างเมืองเพชรบูรณ์ในคราวที่เสด็จมาตรวจราชการที่เมืองเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในหนังสือ ความไข้ที่เมืองเพชรบูรณ์ความว่า ตัวเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองที่มีป้อมปราการสร้างมาแต่โบราณเห็นได้ว่า ตั้งเป็นเมืองหน้าด่านโดยเลือกที่ชัยภูมิ ตรงแนวภูเขาเข้ามาใกล้กับลำน้ำป่าสัก ทางเดินทัพแคบกว่าแห่งอื่น ตั้งเมืองสกัดทางน้ำปราการทั้งสองฟากเอาน้ำป่าสักไว้กลางเมืองเช่นพิษณุโลก สังเกตตามรอยที่ยังปรากฏเห็นได้ว่า สร้างเป็นสองครั้งครั้งแรกสร้างในสมัยกรุงสุโขทัย แนวปราการขนาดยาวด้านละยี่สิบเส้น เดิมเป็นแต่ถมดินปักเสาระเนียดข้างบนมาสร้างใหม่ในที่อันเดียวกันกับเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้งหนึ่งร่นแนวเข้ามา แต่ทำปราการถือด้วยหินและมีป้อมรายรอบสำหรับสู้ข้าศึก จะยกมาแต่ล้านช้าง ข้างในเมืองมีวัดมหาธาตุกับพระปรางเป็นสิ่งสำคัญอยู่กลางเมือง ฉันได้ไปทำพิธีพุทธบูชาและถวายสังเวยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่วัดมหาธาตุนั้น ที่ในเมืองแต่ก่อน เห็นจะรกเลี้ยว เพิ่งมาถากถางทำถนนหนทางและปลูกเรือนสำหรับราชการต่างๆเมื่อพระยาเพชรรัตน์สงครามเฟื่องขึ้นไปอยู่ไปเห็นเข้าก็คิดถึง ตามหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลืออยู่ระบุว่า เพชรบูรณ์เป็นเมืองโบราณ สร้างขึ้นในสองยุคแต่สร้างในที่เดียวกันคนละสมัยกันคือ สมัยแรกในยุคสุโขทัยลักษณะกำแพงเมืองจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างเป็นคันดินและคูน้ำปักเสาระเนียดไว้เป็นแนวบนคันดิน ทั้งนี้เพราะการสู้รบในสมัยนั้นสู้กันโดยใช้อาวุธ แต่เพียงหอกดาบธนูทั่วๆไป แนวคันคูหอรบที่สร้างเป็นเนินดินจึงเพียงพอต่อการสงคราม โดยมีวัดมหาธาตุ อยู่ตรงใจกลางเมืองซึ่งโบราณสถานที่เป็นหลักฐานชัดเจนคือ เจดีย์ทรงดอกบัวตูมอันเป็นศิลปะสมัยสุโขทัย ที่หลังโบสถ์วัดมหาธาตุนั่นเอง การสร้างเมืองยุคที่สอง คือช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะมีกำแพงเมืองหลายแห่งได้ถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะอย่างเดียวกันในสมัยนั้นด้วยในกำแพงเมืองในยุคนี้จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีขนาดเล็กกว่ายุคสุโขทัยมาก ประกอบด้วยป้อมปราการและกำแพงที่ก่อสร้างด้วยอิฐ โดยเฉพาะที่ประตูเมือง จะมีหินทรายประกอบจำนวนมากด้วยสาเหตุที่ต้องสร้างป้อมปราการ และกำแพงเมืองให้แข็งแรงขึ้นนั้น เพราะได้มีการนำปืนไฟเข้ามาใช้ในการศึกสงครามระหว่างกันในภูมิภาคนี้ กำแพงเมืองในยุคที่สองนี้ยังคงมีซากและแนวให้เห็นได้อย่างชัดเจน นั่นคือจะมีป้อมปราการสี่มุมโดยสร้างให้ป้อมทุกแห่งอยู่ล้ำแนวกำแพงออกมาเป็นลักษณะหัวธนู ป้อมทั้งหมด จะก่อด้วยอิฐสูงกว่ากำแพงเมือง ด้านบนปูด้วยอิฐเป็นรูปก้างปลา มีอิฐที่ทำเป็นรูไว้ใช้ปักเสาไม้เพื่อทำหลังคา จากการขุดสำรวจพบว่าการวางรากฐานของป้อมแต่ละแห่ง ได้มีการรองด้วยกรวดและทรายเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้โดยกำแพงไม่ทรุด แนวตัวกำแพงเมืองเป็นอิฐทั้งสี่ด้านมีความยาวพอๆกันคือประมาณด้านละห้าร้อยเมตรเชื่อมต่อป้อมปราการทั้งสี่ป้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยบริเวณช่วงกลางของกำแพงจะมีประตูเมืองทั้งสี่ด้านซึ่งจะสร้างด้วยอิฐปนหินทรายที่ยังเห็นร่องรอยได้ชัดเจนคือ ประตูชุมพลทางทิศตะวันตก บริเวณสี่แยกถนนเพชรรัตน์และยังพบร่องรอยของประตูด้านตะวันออกบริเวณริมถนนข้างวัดประตูดาว ซึ่งได้พบเป็นเศษหินทรายเช่นเดียวกัน ภายในกำแพงเมืองนอกจากจะมีวัดศูนย์กลางคืออยุธยาแล้วยังมีวัดโพเย็นอยู่ตรงแนวประตูเมืองด้านทิศเหนือ ส่วนด้านนอกติดกับกำแพงเมืองก็มีวัดอีกหลายแห่ง คือวัดพระสิงห์ที่มีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ วัดพระเสือที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ วัดพระแก้วที่มีเจดีย์ทรงปรางและวัดประตูดาวที่อยู่ด้านตะวันออกของตัวเมือง